ตรงนี้ห้องน้ำหนึ่ง ติดเรียบร้อยแล้วครับนี่ติดอ่างติดตู้เรียบร้อย อ่างเปก็ติดตั้งแล้ว อันนี้ shower ห้องอาบ ชักโครก นี่ห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำมาสเตอร์ครับ ทีมงานช่างล่างกำลังก็ติดแล้วว่างหัน โดยช่างเบนซ์กับช่างแจ็ค ยังอีก เครื่องอีกสองห้อง ข้างล่างอีกห้องหนึงก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้ห้อง